ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะมัมหะโข
ยะมังหะโข
มะยัง
มะยัง
ภะคะวันตัง
ภะคะวันตัง
สรณังคตา
สรณังคตา
โยโนภะคะวา
โยโนภะคะวา
สัทธา
สัทธา
ยัสสะ
ยัสสะ
จะมะยัง
จะมะยัง
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
ธัมมัง
ธัมมัง
โรเจมะ
โลเจมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภะคะวา
ภะคะวา
สุจิระ
สุจิระ
ปรินิพ
ปรินิ
พุโตปี
พุทโธปี
ยาตเพหิ
ยาตเปหิ
คุเนหิ
คุเนหิ
อติตารัม
อาติตารัม
มนตายะ
มนตายะ
ปัญญายมาโน
ปัญญายมาโน
อิเมอัมเหหิ
อิเมหัมเหหิ
คหิเต
พหิเต
สักการเร
สาการเร
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากะ
สุขายะ
สุขายะ
เราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาค
ถึงซึ่งผู้มีผู้ประภา
พระองค์ใด